สำหรับ streamer นะครับเราได้จัดเซตมาให้ทั้ง สาม ระดับเลยก็จะมี Beginner Medium แล้วก็ Pro ครับ ทั้ง สาม เซตนี้จะเป็นการสตรีมแบบใช้มือถือนะฮะ ส่งภาพและเสียงเข้าไปในคอมครับผม แล้วก็สตรีมแบบเห็นหน้าเรานะฮะ อาจจะด้วยกล้องหรือว่าเว็บแคมก็ได้ครับ และที่สำคัญในการสตรีมลักษณะนี้เนี่ยก็จะต้องมีฉากเขียวใช่ไหมครับ และในการคีย์ฉากเขียวให้ออกเกลี้ยงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีไฟ softbox ที่สว่างทั่วครับ ซึ่งเราก็ได้จัดมาให้แล้วทั้ง สาม ชุดนี้ครับ ในชุดเนี่ยก็จะเน้นไมค์สตูดิโอที่รับเสียงได้ละเอียดคมชัดนะฮะ แล้วก็เราจะพยายามเลือกตัวที่ใช้งานได้สะดวกไม่เกะกะโต๊ะครับผม แล้วก็ในชุดนะฮะก็จะมีหูฟังมาให้ด้วยทั้ง สาม ชุดเลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มจากข้างนอกแล้วครับ แล้วอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ Capture Card นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการส่งภาพและเสียงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้สตรีมได้ครับ capture card ทั้ง สาม รุ่นที่มีให้ทั้ง สาม ชุดเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เราได้ทดสอบมาแล้วว่าใช้งานได้ต่อเนื่องนานกว่า เก้า ชั่วโมง โดยที่ภาพจะไม่กระตุกไม่ delay แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ ตรงเนี้ยสาย streamer มั่นใจหายห่วงได้ครับ